โอ้ ต้มฮ้อนๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนพาออกมากินข้าวป่าครับ อยู่ทงอยู่ทานะครับนี่ครับ
ต้มซีน
แม่น้องลูกกี้กำลังตำบักหุ่งครับพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆนะครับ
ตำหูกับต้มจีนเปื่อยที่มาเบิ่งในเหมือทานสองเตาละพี่
ไหนท่ายิ้มลูกกี้ยิ้มยังไง
พูน
อ่าตำตำตำนี่ตำบักหุ่งนี่ครับ กับอ่านี่ครับ แม่บ่าวเชนนะครับ แล้วก็ไปหับพ่อใหญ่งา
โอ้ยมีดอยู่ใส่พ่อ
เขาก็ออกจากโรงพยาบาล
ต้มเนื้อเปื่อย
พอมีด
เป็นหอบเป็นหอบครับ
ต้มเนื้อเปื่อย
เขาพอแล้วเป็นหอบ โอ้ยต้มเนื้อเปื่อยหอมๆครับพี่น้องมื้อนี้
กับส้มตำ
กับตำบักหุ่ง
แซ่บเลย
แซ่บๆนำกัน นี่ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะแม่
ดีจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่แหละครับ
เอาไม่เอาหามาฟังไม่เอา
แม่บ่าวเชนก็ได้ หลายคนหลายอัน คอมเมนต์หลาย เอฟ ซี ก็ว่า โอ้บ่าวเชนคืออัน คือจังเป็นลูกคนรวยเตี้ย
แม่เบาแม่เบาเส้นมา
นี่แหละครับพี่น้องแม่บ่าวเชนก็ได้บ้านๆนี่แหละครับ
แม่เบาเส้นว่าอยากออกกล้องดอกอยากอายกล้องผู้ให้
อ่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากอายกล้องครับ เพิ่นอยู่ตะทงตะทาอยู่ตะหน้า เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือกันล่ะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ
ผมเบางาคนเลี้ยงงัวครับ ผมทุกคน
อ่านี่
ก็ออกโรงพยาบาล
บ่าวงาครับเขาก็ออกเป็นพ่อเลี้ยงนะครับพ่อเลี้ยงบ่าวเชนเนี่ย
ก็สิออกโรงพยาบาล
อ่า
คนรูปรอก็ไม่ย่อมเพิ่นเป็นผู้หายจักหน่อย
<laughs> เฮ็ดไร่ใส่สวนเลี้ยงงัวปลูกผักเลี้ยงปลาคือกันล่ะครับ พี่น้อง ก็หาเช้ากินค่ำคือกันครับบ่แม่นลูกคนรวยหรอกครับ พี่น้อง นี่บรรยากาศอีสานบ้านเฮา พาไปเบิง เนี่ยครับ มาเฝ้างัวคือเก่าล่ะครับ แม่แม่ใหญ่นะครับ แม่พูนแม่ใกล้ๆพุ่น เนี่ยครับ ครบกำหนดเลยมา สามสี่มื้อแล้วครับ เอ้ยครบกำหนดตั้งแต่วันที่สามสิบมื้อนี่กับวันที่สี่ล่ะเลยมาห้ามื้อหกมื้อ ยังบ่ทันออกอยู่ครับพี่น้อง
เอาไปตำไปตำที่ละ
เอากลับมาเบิ่งบรรยากาศนี่แหละครับ
เบิ่งอยู่กันพัดลมหน่วยซ้ำนี่สี่ร้อยกว่าบาท
กินข้าวปลานำกัน
เกือบสามร้อยแล้วนะ ซื้อตะโดนได้นี่เกือบสามร้อย
ทายให้เบิ่งแบบเรียวๆเลยครับพี่น้อง อ่า น้องลูกกี้ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ระวังตกอูอีกเด้อ มื้อแรกเพิ่นมา เพิ่นมา มื้อแรกเพิ่นมา เพิ่นมานั่งอู เพิ่นบ่ฮู้ว่าอูขาดครับพี่น้องนี่ <laughs> บ่าวเช่นก็นั่งกินอยู่ทั้งกลางนี่ดังเบ็บลงนี่แหละครับเนี่ย <laughs> นี่กับน้องสาที่เพิ่นอันใส่ปลาดุกไปเมื่อวานเนี่ยครับ ใส่ปลาดุกบ่าวเช่นก็เอา เข้าคลิปหนึ่งเข้าคลิปเนี่ยครับเหลืออยู่สองตัวนี่น้องลูกกี้เพิ่นใส่เองนะครับ นี่สองตัวแม่เพิ่นจะเอาไว้ต้มมื้ออื่น
อุ้ยตาม
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับ อ่าโอ้ผล สาวเพกสาวเพกสาวเพกตำบะฮุ่งแล้วครับ
สาวเช่น
คือบ่ใส่เบิดแยกวะ
โอ้ เอามาเท่าไหร่
แยกย่านเพชร เอ้ยเอาเท่เสถาดบัวโหลด
มันมี
อืม โคกใหญ่ๆเนี่ย
อืมโคกซ้ำนี่แล้วมันเป็นอันนี้ม่วน
แม่นของเฮาต้องไปหาใหม่
อืม หน่วยซ้ำนี่ละนี่พอดี
อืม อืมไว้ก็แฮงเอาแหล้วเนาะ
ตามสามารถเริ่มต้นไปตั้งตาม
นี่เอาโค้งนี่ไว้แทนเพิ่น
เดี๋ยว
นี่โคกเก่าเบาเช่นแห้งเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องใส่งานมาดนละแต่เริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆพุ่น เป็นสิบปีแล้ว ซิมซิมอ่ะ จวดปะ
จานมาใส่ทุก
เป็นไง
หวานเรื่อยเป็นนักหน่อย
นัว
อืม
ตำแบบลาวๆบ้านๆเนาะ
อืม
แต่ว่าสิเอาไปเจอกับเขานะ
นี่เบิ่งครับสีสัน ขวดขึ้นมาเบิ่งกันนะ
ลูกกี้อยากน้ำปู หวาน
นี่เบิ่งครับพี่น้อง
อยู่ทงยุทธา
ต้มเนื้อกะ
อายุหน้า
ได้การนั่นแหละครับนี่ต้มเนื้อแม่เพิ่นต้มไว้โอ้สิไหม้หม้อแล้ว <laughs> เอาแบบเปื่อยๆเลยครับ เอามาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน เดี๋ยวบ่าวเช่นกะ สิไปนั่งกิน พ่อใหญ่งากับยายย่อมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินบ่ ไปแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเช่นเช่นโซยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันย่ำแรงๆนะครับพี่น้องหกโมงแล้วครับ มาคำครับพี่น้องมื้อนี้ เอาบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาครับเบิ่งครับสวนหญ้าเขียวๆด้านหลังนะครับพี่น้อง คิดอยากตำหมกฮุงย่ำแรงครับพี่น้องตำหมกฮุงกินกับแคบหมูนี่แหละครับอันนี้ก็ต้มเนื้อต้มเนื้อ แม่บ่าวเช่นนะครับเฮ็ดสู่กินเพิ่นต้มไปท่า มาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ตำหมกฮุง โอ้โหถาดใหญ่ๆครับ กินเบิร์ดบอลแล้วเนี่ย เบิ่งครับสดเอาโหลด อืม
สวัสดีครับ
อืม มาเฮ็ดหยังมื้อนี้เฝ้างัวออกลูกอีก บ่ แล้วมากวยโต๊ะพ่อเห็นบ่มันโยกเยก <laughs> ขาโต๊ะก็โยกครับพี่น้อง อืม
พริกจากเม็ดนี่ แม่ครับพริกกี่เม็ด
ตำนัวๆเผ็ดๆ อืม เอาลงไปลุ่มครับ โอ้ ต้มร้อนๆเลยครับพี่น้อง อาหารหลักครับขาดบ่ได้ ไปทางใดก็มีแต่ตำบักหุ่งนี่แหละครับพี่น้องคนอีสาน ทั้งคุยทั้ง ทั้งคุยทั้งสด <laughs> อืม มันอยากแก่จักหน่อยอ่ะ อืม อืมสุดยอดมากไหม มา
ครับ สวัสดีค่ะ
เห็นกินแล้วอดบ่ไหวบ่
อดบ่ไหว
ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินครับเพิ่นกินหยังก็มา
กินข้าวปุ้นซาว
นั่งเบิ่งบ่าวเชนกินอดบ่ไหวเด้อบ่ได้เด้อ
อืม
กรอบดีเนาะ
อืม แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
สุดยอด
ตำบักหุ่งกับแคบหมู เข้ากันคัก
อย่าซีดเด้อกินตำบักหุ่ง <laughs> เต็มหน้ากันบ่ท่าเด้อเนาะอืม
สามคำพอ ยังอิ่มอยู่
เบิ่งสีสัน
อืม ปลาแดกนัว
อืม
ปวดขา
พอแล้วบ่
พอแล้วไปได้เนี่ย
กินพ่อเฮยอยากบ่
อืม
ไปลุกซะสั่น <laughs> เป่าเช่นจัดการต่อ
กิกกี้ เข้าได้ไหมลูก เอาแม่พาไปเข้าอยู่บ้านปะ
อืม
ไปเข้า
คุยเอาคำใหญ่ๆครับ
กุญแจรถหน่อยโอ้ยพาลูกไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
อืม อืม สุดยอดต้มเนื้อเปื่อย เอาเอาละครับพี่น้องมืดแล้ว <coughs> มืดตึ๊บเหรอครับพี่น้องบ้านเฮาโอ้ยฮ้อนคักมื้อนี่สี่สิบองศาอำนาจเจริญ ฮ้อนเอาอีหลีครับ บ่มีเทพสิอยู่ ได้กินตำบักหุ่งนะครับคิดอยากแบบนี้แหละตำเล่าๆโอ้จักเหงือจักหยังบัน ตำเล่าๆกินกับแคบหมูกับต้มเนื้อ สุดยอดสุดยอดความแซ่บนะครับ ได้กินแนวที่เฮาคิดอยากนี่ รู้สึกว่ามันจะมีแห้งนะครับพี่น้องมันสุขใจนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้พามากินข้าวป่าข้าวนานะครับกินข้าวยุทงยุทาเนี่ยนะครับอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวป่า <laughs> บ่แม่นข้าวป่าหาเห็ดได้ครับพี่น้อง มากินข้าวยุทงยุทา เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ